หลวงพี่เพิ่มไปละ มีเก้าอี้เลย
พิธีกรรม ขึ้นบ้านใหม่
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
เป็นประเพณีสำคัญที่ผสมผสานความเชื่อทางพุทธศาสนา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
เข้ากับ
ทุ
มิ
วิถีชีวิตดั้งเดิมของไทยเพื่อความเป็นสิริมงคล
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
แก่ผู้อยู่อาศัยและตัวบ้านใหม่
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
การเตรียมพิธีนั้นละเอียดอ่อนและมีขั้นตอนที่ต้องทำให้ถูกต้อง
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
โดยแต่ละ
ตา
มิ
ส่วนมีความหมายอันเป็นมงคล
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ขั้นตอนพิธีสงฆ์ขึ้นบ้านใหม่การจัดพิธีขึ้นบ้านใหม่
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โดยทั่วไปจะประกอบไปด้วยขั้นตอนสำคัญดังนี้
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
จัดเตรียมสถานที่ ตั้งโต๊ะหมู่บูชาประดิษฐาน
นะครับพระคุณเจ้าก็จะได้ นิมนต์พระคุณเจ้าไป
พระพุทธรูป
ฉันน้ำมนต์นะครับชั้นสองนะครับ
จัดอาสนะสำหรับพระสงฆ์
ซึ่งได้เตรียม
เตรียมชุดเครื่องบูชาเช่น
ภัตตาหารไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อได้เวลาแล้วใช่ไหมครับ
ธูปเทียนดอกไม้พานธมาจัดเตรียมสำรับอาหาร
เช็คคุณครับเช็คคุณเดี๋ยวสักครู่นะครับ เช็คคุณครับได้เวลาเป็นมงคลแล้วครับเชิญได้เลยครับที่พิสูจน์รอแล้ว
ข้าวหวานและเครื่องดื่มถวายพระสงฆ์
นะครับจะได้จุดเทียนธูปบูชา
เตรียมชุดไทยธรรมหรือเครื่องสังฆทานสำหรับถวายพระสงฆ์
พระรัตนตรัย
เตรียมชุดปักเจิมสำหรับเจิมบ้าน เช่น แป้งหอมน้ำมันจันทร์พิธีสวดมนต์ เจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาพระปริตรพระสงฆ์เริ่มเจริญพระพุทธมนต์บทต่างๆ เช่น บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทมงคลสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล เจ้าภาพ และผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันประนมมือ เพื่อรับฟังพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหาร เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จ เจ้าภาพจะนำภัตตาหารที่เตรียมไว้ถวายพระสงฆ์ หลังจากพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จ เจ้าภาพจะถวายเครื่องไทยธรรม พิธีสำคัญหลังฉันภัตตาหาร พิธีดับโต๊ะหมู่บูชา เป็นพิธีที่นิยมทำกัน ซึ่งตามธรรมเนียมโบราณนิยมให้พระสงฆ์รูปที่อาวุโสที่สุด หรือพระสงฆ์รูปที่เจ้าภาพนับถือ ดับเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา โดยจะใช้เทียนเล่มที่จุดบูชาพระรัตนตรัย พิธีประพรมน้ำพระพุทธมนต์ พระสงฆ์จะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่เจ้าภาพและผู้ร่วมพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล และขับไล่สิ่งชั่วร้าย พิธีเจิมบ้าน พระสงฆ์จะทำพิธีเจิมบ้าน โดยใช้ดินสอพองหรือแป้งเจิม เขียนอักขระมงคลเช่น นะ อ อุ ที่ประตูบ้านเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี และเรียกโชคลาภ การเจิมป้ายชื่อ ในกรณีที่บ้านมีป้ายชื่อบ้านแล้ว หากเจ้าของบ้านต้องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้าน ก็สามารถอาราธนาพระสงฆ์เจิมป้ายชื่อบ้านได้เช่นกัน เหมือนกรณี บ้านบุญกาญของคุณสิริกุล และคุณวิสูตร กาญจนสุวรรณที่ ซอย 28 วัดศรีสุขบางมดพระราม 2ที่ได้กล่าวมาโปรยดอกไม้ พระสงฆ์จะโปรยดอกไม้ที่เตรียมไว้ การทำพิธี ขึ้นบ้านใหม่ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านอย่างเป็นสิริมงคล สร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าของบ้านและครอบครัว นอกจากจะอิ่มบุญแล้ว ยังช่วยให้จิตใจสงบและมีความสุขเมื่อได้อยู่ในบ้านหลังใหม่นี้ด้วย